สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่าน ตอนนี้ถึงหน้างานแล้วค่ะ ฟูดแพนด้ากะค่าจนเดี๋ยวเบิ่ง
เออ ไปเฉยได้แล้วขนาดไฟถ่ายว่ามีเราก็นำเฉยแล้ว เบิ่งสายไฟในเด้อหำเด้อ
ผู้ใดอยู่เทิงหันบ่ซั่น
โดม อ่าผ่านครับห้าเมตรตรงนี้
เขตชุมชน ลดความเร็ว แล่นลงมาหม้องเดียวกันเบิดติ
อืม
ทั้งสิบล้อทั้ง รถดัมวิ่งลงที่เดียวกัน
เข้ามานิดเดียวก็ถึงหน้างานแล้วครับ
ผ่านบ่ผ่าน
สรุปก็คือหน้างานตัวนี้พวกเราเป็นคนทำ พาทีมงานโทรหนึ่งมาก็ มันก็ยุ่งยากหลายอย่างหนึ่งแกคงจะคิดว่า ถ้าบ่อดินนี้หมดจะไปเอาที่ไหน เนี่ยตรงนี้แหละที่สำคัญที่สุด ถ้าบ่อดินหมดจะไปเอาจากไหน นะครับ
เป็นหยังนะ
อืม ถึงหน้างานแล้ว
หน้างานเละบ่
โอ้มันน้ำมาจากไหนวะเนี่ย มีน้ำเฉยเลย
บ่แม่นเป่งมาจากนี่บ่
เออดูดีๆเด้อไอ้อ้วนสายไฟเนี่ยน่ะ ต่ำเนี่ยนั่นสายไฟอ่ะ
มันต้องเอาลงอยู่นี่แม่นบ่
อืม เอาลงนี่ได้นี่ แหม หน้างานเละตุ้มเป๊ะเลยไปอีกไปอีก ให้รถเขาหลบได้ไปอีก
เละตุ้มเป๊ะ
เละไปหมดเลย โอ้โห
เอาลงนี่บ่
แมคโครเขาฮิตาชิใหม่ๆเลย อ๋อแล้วรถเขามาจะทำยังไงล่ะอ้วน
มันเลี้ยวมันมันอีนั่นบ่ได้เดะนี่ มันขี้ตม
แล้วบอกอย่าไปอีก รถพ่วงเขาเลี้ยวเข้าตรงไหนอะ
ลงไปเบิ่งแล้ว
ลงบ่ได้
รถ รถมาทางหลังนี่ประเด็น
เดี๋ยวไปอีกเออมันต้องเหยียบเดินหน้าไปให้รถเขาไปได้เออ
เพราะว่ามันสิมานั่นตรงนี้บ่ได้มันเละ
เออ เอาลงตรงนี้เลย
มันต้องให้เขาเจ้าพู้นแหล้ว
เนี่ยเอาลงแถวเนี้ย
อวยขึ้นเทิงพู้น
อย่างน้อยๆก็ให้เขา
มีที่หลบ
หลบ นี่ที่หลบ นี่เราตรงตรงนี้แหละเรา
รถเราจอดไสบัดนี้
นี่เลย
เออ
จะได้ทุกทีแล้ว
เจ็บปัว โอเคค่ะ ลงไปดูกัน มาดูว่าจะเอาลงตรงไหน เพราะว่าตรงนี้มันสายไฟมันต่ำค่ะ ต่ำนิดเดียวเอง ยังไม่ได้มาดูหน้างานเลย โอ้ รถแมคโครฮิตาชิ พระเจ้าก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ในรถ ถ้ามาดูตอนกลางวันนี่จะเห็นอยู่ แต่นี้มันมืดแล้วไม่รู้ว่าถมยังไงเป็นยังไง ตรงไหนจมไม่จม ตอนนี้ก็ มันต้องเอากาฟิวมาค่ะ เพราะว่ารถติดหล่มกันเยอะมากเลยวันนี้ เพิ่ง เพิ่งพากันถมวันนี้เอง
ตั้งแต่สามรอบใบเกียวมันหลงนะ
อีเกิ่งคืองามแท้
ก็เลยเป็นยุทธจักรครับ
เปิดไฟแล้ว โยกวะล่ะ ฝากรถไว้หน่อยเด้อ พรุ่งนี้ก็ต้องมาขับแต่เช้าล่ะค่ะ เพราะว่าไม่มีคนขับก็ต้องขับเองค่ะ แล้วก็วัน โอ้ย แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าก็จะย้ายค่ะ มันจะลื่นไหมล่ะ กลัวมันลื่น เสียวอยู่เด้ ดูดูดู โอ้โอ้โอ้ยเสียว ชันอยู่นะ ไปกันเสียวน้ำคนขับ ลงแล้วค่ะ เอามาจอดตรงหน้างานเอาไว้กวาด เอาเอามากวาด กวาดที่แล้วก็ เอาไว้ดันดันรถด้วย เพราะว่าต้องมีแมคโครอยู่หน้างานคันหนึ่งค่ะ ตักดินคันหนึ่ง หน้างานคันหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มันดินมันเละ ผ่านแล้วค่ะผ่านแล้ว อยากดูหน้างานมากเลย ตอนนี้ ถ้ามาตอนกลางวันกว่านี้ก็คงจะดี
เขาเรียนกันดีมันก็บวม พอเหรอ
บวมไหมเนี่ย เอาจอดไว้ตรงนี้แหละ พรุ่งนี้ก็ต้องมาแต่เช้า เผื่อเขาวิ่งตั้งแต่เช้า โอ้ดินนะ บวม ถมได้ถึงนี่แล้ว
เนี่ยผมที่เขาเรียนเรียนว่าอะไร
อันนั้นฮิตาชิสองร้อย กำลัง รถใหม่เลย แต่คันของเราน่าจะน่าจะหนักกว่าเขาเลย เอาไปจอดไว้ข้างๆกัน ยังไม่รู้เลยว่าของเราถมตรงไหนบ้าง จอดไว้ข้างๆกัน แต่ของเขา เหมือนจะคันใหญ่กว่านะ แต่กาฟิวเหล็กนะ จอดข้างๆกันเลย ต้องเอาน้ำมันมาเติมเพราะน้ำมันจะหมดแล้วค่ะ หน้างานยัง มีน้ำเยอะอยู่ กาฟิลก็ถือว่ายังทำงานได้โอเคอยู่ค่ะ หน้าจอก็ยังไม่มีเลย เปิดแฟลชนะเพียงว่าเห็น ต้องเสียเปิดแฟลชเดียว ไม่งั้น ไม่รู้ว่าตมอยู่ตรงไหน ต้องเดินตามหลังไอ้อ้วนไป เออ
ก็เป็นซอยเสียขาดอีก
ขาดออกเลยจะไปมัน
เอองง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 
เอาตู้เชื่อมเข้ามาเชื่อมหน่อยวะอินเวอร์เตอร์
บอกพ่อแต้มได้อยู่วะแต้มว่า
เชื่อมไหม
กาฟิลก็มาถึงที่แล้วพี่น้อง
เอาเราทิ้งไปน้ำมือเนี่ย เอาเราทิ้งไปน้ำเอา
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ